ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าช่วงนี้เว็บไซต์ผิดกฎหมายถูกระงับเยอะมาก ในคลิปนี้มีคำตอบครับ กระทรวงดีได้มีการนำเทคโนโลยี AI นะครับมาใช้ในการตรวจสอบและก็ระงับการเข้าถึงเว็บไซต์ผิดกฎหมาย ซึ่งอยู่ภายใต้แพลตฟอร์ม WebD ที่พัฒนาโดยเจ้าหน้าที่กระทรวงดีเองครับ WebD Project นะครับจะเริ่มต้นโดยการนำเทคโนโลยีซอฟต์แวร์ Crawler ทำหน้าที่ในการเก็บรวบรวมข้อมูลเว็บไซต์ที่ผิดกฎหมายต่างๆบนอินเทอร์เน็ตนะครับจากนั้นใช้เทคโนโลยี AI ในการรวบรวมตรวจสอบวิเคราะห์เว็บไซต์ผิดกฎหมาย เพื่อนำมาแยกเป็นประเภทต่างๆ จากนั้นส่งเข้าไปในแพลตฟอร์ม WebD เพื่อเก็บหลักฐาน และสร้างคำร้องส่งต่อศาลแบบ paperless ครับ เมื่อเราได้คำสั่งศาลแล้ว ระบบนะครับจะทำการส่งคำสั่งศาลไปยังผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตหรือ ISP โดยอัตโนมัติครับ พร้อมระบบ URL Checker นะครับเพื่อตรวจสอบการปิดกั้นอย่างต่อเนื่อง และสามารถทำงานได้เร็วกว่าเจ้าหน้าที่ถึง 31.5 เท่า ช่วยลดขั้นตอนการยื่นคำร้องต่อศาลได้ลงถึง 5 วันทำการ และคาดว่าจำนวนเว็บไซต์ผิดกฎหมายที่จะถูกสั่งปิดในปี 2568 นี้จะเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 70.7 ครับ และนี่คือก้าวสำคัญของภาครัฐนะครับในการนำเทคโนโลยี AI มาใช้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ เพราะกระทรวงดีเราเชื่อเหลือเกินครับว่าการพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลให้เข้าถึงเท่าเทียม และก็ยั่งยืนเป็นสิ่งสำคัญสำหรับประเทศไทยครับ
ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม